ครับ สวัสดีครับชาวแคมป์วันนี้อันนี้คลิปต่อมาเลยนะครับต่อเนื่องจาก
เรา
drip เมื่อครู่นี้อันนี้เราจะมาลอง press
ทีนี้เราเปอร์เซ็นต์ละเอียดเลยใช่ไหม
เอสเปรสโซ่แล้วเอามาผสมกับ
ประมาณเท่าไหร่
ตัวน้ำผลไม้นะครับจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันผสมกับผลไม้อะไรก็ได้นะแล้วแต่เราชอบเลยนะครับ
อ่า
วันนี้เราจะมาลอง
มากๆเลยกับ
ถูก
คู่กับ
อย่างไอ้นี่
อันนี้ครับ
ยิ่งกว่าตอนดริปอีก
น้ำสับปะรดของดอยคำนี่แหละนะครับโดย
ดอย
คุณกาหลง
อาจารย์ F เหมือนเดิมนะครับอาจารย์ F กับพี่นุ้ย Family Campground ต่อนะครับ ก็เริ่ม ต้มน้ำรอนะครับอุณหภูมิแล้วก็คั่ว บดนะครับบดกาแฟแล้วเมื่อกี้อันนี้เราใช้กาแฟตัวเดิมปะ
มา
เปลี่ยนตัวครับ
ไม่
เปลี่ยนตัวแล้ว
ตัวนี้เป็น
ตัวนี้เป็นของ Espresso of J ของร้าน J Coffee base เขาจะเป็นบราซิลเป็นโคลัมเบีย 40% แล้วก็บราซิล 40% แล้วก็ตัวสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็น
เอทิ
ไม่ใช่เอธิโอเปียเป็นเอลซัลวาดอร์หรือกัวเตมาลานี่แหละอีก
ไม่ใช่
20%
20เบรนมา
อันนี้
3,000
เดี๋ยวผมไปเอาไอ้ตัว Leveling กับ Tamper แป๊บนึง
โอเคอันนี้เดี๋ยวระหว่างที่
ทำไมเราไม่ไปเรียน
<laughs> ระหว่างที่อาจารย์เอฟไปเอาของเพิ่มนะครับเมื่อกี้มี trick นิดหนึ่งเพิ่มเติมก็คือบอกว่า ถ้าจะ drip กาแฟ ที่เหมาะกับการเอามา drip คือกาแฟที่เรียกว่าพูดภาษาง่ายๆนะก็คือควรเป็นกาแฟเมล็ดของมันเลยชนิดใดชนิดหนึ่ง เพียวๆไม่ควรเป็นกาแฟที่ผสมกันมานะครับมันจะได้รสชาติ ที่แท้จริงที่ดีกว่า อร่อยกว่าแต่ถ้าเอามา press หรือเอามาบดอัดด้วย อัดออกมาเป็นเอสเปรสโซ่เนี่ย กาแฟที่เหมาะสมเนี่ยก็คือมันจะเป็นกาแฟที่ blend กันมาแล้วก็คือผสมระหว่าง
อันนี้มีอยู่แล้วนะอาจารย์ มีอยู่แล้วนะ
2สายพันธุ์เนี่ย
อ๋อต่อเนื่องสองถ้วยใช่ไหม
ขึ้นไปเนี่ยประมาณนะแต่มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรมันจะอร่อยกว่านะอันนี้ที่เขาบอกกันมานะครับข้อมูลจากอาจารย์ F เพิ่มเติมก็ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เราจะลองดูนะครับ พี่นุ้ยก็บด พี่นุ้ยบดเบอร์อะไรครับ
1.8 ครับผม
ใช้เบอร์ 1.8 แล้วก็ press เมื่อกี้นี้
เพื่อให้กาแฟมันละเอียดขึ้น
ละเอียดเพื่อที่จะลงไอตัว
คนละเบอร์กับเอาไว้ drip นะ drip กาแฟต้องหยาบหน่อย
คนละเบอร์ นี้ เรา เมื่อกี้นี้เราชั่งเรา
เรียบร้อย
ตวงกาแฟชั่งกาแฟอยู่ที่18 กรัมนะครับ
เรา มี
สำหรับการ press
อุปกรณ์เสริม เรียกว่า leveling กับ tamper มันจะมีสองหน้า
Leveling กับ Temper นะครับตัวนี้
หน้าเนี้ยจะเป็น เห็นไหม
พอดีลงแดดอ๋อเป็น
สองฝั่ง มันจะเป็นสัน
เป็นหลังเต่า
เป็นสันเป็นหลังตั้ง
เพราะว่ามันไว้เกลี่ยหน้ากาแฟ เพราะว่าเวลาเราทำเอสเปรสโซ่เนี่ยเราต้องปรับหน้ากาแฟให้เรียบ
อ่า
แล้วกดลงเพื่อคือถ้าเราปรับหน้ากาแฟไม่เรียบเนี่ย
อ่า
ด้านไหนที่มันไม่แน่น
พี่นุ้ยเบาเพลง 2 สเต็ปเนี่ย
น้ำมันจะไหลลงเร็ว ด้านไหนที่มันไม่พอดี
เดี๋ยว คลิปมันกาแฟมันดังไหม
น้ำมันก็จะไหลลงเร็วด้านไหนมันก็จะเป็นชี่ๆออกมาแบบเลอะอะ
อืม
เพราะว่าเรา leveling กับเรา temp ไม่ดี
อืม
เริ่มต้นเราก็จะ
เหมือนเป็นตัวบังคับให้กาแฟมันลงไปตาม
ใช่ให้มันเท่ากัน
ทาง
ให้มันเท่ากัน เราก็จะมาเริ่มที่เนี่ยครับ
ได้ไหมพี่หน่อย
มันจะมีฐานรองด้วย ตรงนี้
มีฐานรองด้วยนะครับ
อืม
พวกนี้เป็นอุปกรณ์เสริมหาซื้อได้ใช่ไหมพี่แอฟหาซื้อได้ใน
ครับของร้านเจกาแฟเนี่ยมันจะมาเป็นชุด
J Coffee โอเค
ชุดหนึ่งมี3ชิ้นแบบนี้
อือฮึ
อ๋อ J Coffee
มันก็จะเริ่มจากไอ้ตัวนี้เป็นฐาน
อ่าฮะ
แล้วก็ใส่ถ้วยกาแฟ
ครับ
ถ้วยใส่ผงกาแฟของแฟร์
ของแฟร์มันสามารถเอามาเข้ากันกับไอตัวแฟร์เอสเปรสโซ่ได้เลยอุณหภูมิของเราได้แล้วด้วยน้ำตอนนี้
เนี่ย เพราะ เขาทำมาเพื่อแฟร์
อ๋
อ๋อโอ
โด
อ
เค
ยตรงซึ่ง3
อ่าอ่าอ่า
เยี่ยมเลยอันนี้
ชิ้นเนี่ย เจเขาขายอยู่ 1,900 บาท
น้ำไป
เป็นสเตนเลสหนาอย่างดี
ร้อยละเดี๋ยวรอลง
อืม
ที่ใช้เครื่อง CNC กัดที่ไต้หวัน
อืม
เนี่ย
งานไต้หวัน
โอเค
และเนี่ยคือโดยปกติถ้าเราเทกาแฟมันจะหกเพราะมันเทยากเขาเลยทำตัวรองมาให้อีกชิ้น
หก ใช่
อ่า
หนึ่ง สวมเข้าไปพอดีเป๊ะ
อ่า
เนี่ยครับถ้าลองดู
สำหรับแฟร์เลย
มันจะพอดีเลย
อืม พอดีเลย
ทีนี้
ใส่
หลัง
นะครับ
กาแฟ
จากนั้นปุ๊บเราก็บดกาแฟ
ผมเดี๋ยวให้ดูอีกที นะเป็นถ้วยเหมือนเป็นกลวยรองอ่ะ อีกทีหนึ่งอ๋องานดี
เพราะถ้าไม่นั้นเราใส่กาแฟแล้วจะเนี่ยกาแฟบดเสร็จปุ๊บเบอร์ละเอียดประมาณนี้
เบอร์ละเอียดจะประมาณนี้นะครับสวยเลยประมาณเม็ดน้ำตาลทรายที่พี่บอก
ทีนี้ถ้าเราใช้อีโปเวลา
เออละเอียดกว่า
ปุ๊บเนี่ย
อ๋อโอเค
เพราะ หมด
เยี่ยมหมดผมใช้ตัวนี้พี่เอฟ
ใช่ตัวนั้นเป็นตัวของเขา
ของแฟร์
<laughs> เป็นตัวนี้เป็นตัวที่มาอยู่ในกล่องของแฟร์เอสเปรสโซ่ซึ่งที่เราเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งกับพี่ดุ๋ยนะที่
ใช่ แต่ว่ามันจะไม่พอดี
ทุ่งแสลงหลวงแต่มันจะไม่พอดีใช่มันจะมีหก
เนี่ย
มันจะมีหก
มันจะมีหก
อ่าใช่
ถูกครับมันจะมีหกถ้าใช้ตัวนี้มันมีหกนิดนึง
ทีนี้ เราก็จะเกลี่ยหน้ามัน เดี๋ยว ผมก็จะ leveling ให้ดู
เราดูขั้นตอนการ
เนี่ยคือตอนเนี้ย
leveling
กาแฟมันกระจายตัวใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่นี่เห็นไหมครับ
เราต้องการให้หน้ามันเรียบเสมอกัน
นี่
เราใช้ตัวนี้ด้าน
อืม
leveling
ลงไปแล้วหมุนใช่ไหม
วางเฉย
ไม่หมุนไม่หมุนวางเฉยๆนี่ไง
อ๋อวางเฉยๆเลย
ๆแล้วหมุน
หมุนเนี่ย หมุนเข้าไปแล้วตอนนี้กาแฟมันเท่ากันเลยหน้ามัน นี่นะสวยงาม
อืม
เนี่ยครับเพราะมันจะเป็นตัวเกลี่ย
เหมือนเกลี่ยหน้าดินน่ะอารมณ์เหมือนเกลี่ยหน้า
อืม
อารมณ์เกลี่ยครับ
ดินน่ะ
มันจะคนละแบบกับอันนี้นะครับ
ใช่
เพราะไอ้เนี่ย
ถูกไอ้ตัวนี้มันเป็นแบบบดกระแทกกระแทกลงไปลงไป
กระแทก กดอย่างนี้
อืม
คนทำ 2-3 คนทำพร้อมกันกาแฟที่ได้เลเวลในการ temp แต่ละคนออกแรงไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
อืม
แต่ถ้าเราใช้ตัวเนี้ยที่ร้านกาแฟเขาก็ใช้
อืม
อืม
เพื่อให้ทุกคนน่ะคือพอเจ้าของร้านเขาตั้งปุ๊บทุกคนออกแรงกดมันจะโดนขอบนี้ยันไว้หน้ากาแฟความแรงในการ
อืม อืม
temp จะเท่ากันทุกแก้ว
อ๋อ
แล้วคุณภาพช็อตจะออกมาเท่ากันทุกแก้ว
โอเค
นี่งานลึกงานลึก
แล้วไอ้ตัวนี้คือข้อดีของเขาอะ
ก็คือมันปรับหน้า
มันปรับได้ว่าเราจะ temp หนักแค่ไหน คือกาแฟแต่ละตัวก็ใช้แรงเทมไม่เท่ากันอยู่แล้ว
เห็นไหมครับนี
เหมือนกั่น
ยืดหดได้
ขอดูเห็นไหมครับคือตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นถ้าพูดกันตามให้เข้าใจไงตัวเป็นตัวหยุดอ่ะไม่ให้อัดแรงลงไปมากกว่านี้ก็คือตัวนี้
คือถ้าเราให้มันยืดออกมาเยอะมันก็จะกดแรง
ใช่ เห็นไหมครับช่วงนี้มีความหนาแล้วเราสามารถหมุนเกลียวปรับได้เห็นไหมื
อืม อ ม
จะให้ลึกอัดแน่นอัดประมาณนั้นอ่ะ
ครับ
ความลึกไม่รู้อัด
อืมโอเค
โอ้โหนี่ลึกจริงๆลึกจริงๆละเอียด
และแล้วเมื่อกี้นี้ที่สุดอ๋อนี่ไงเดี๋ยวอ่านอีกทีหนึ่งโอเค
ใช่เพราะเมื่อกี้คือเราแค่เกลี่ยหน้า
อ่าอ่าอ่า
แค่เกลี่ย
โอเคเข้าใจละ
เนี่ยผมจะใช้ประมาณสักขีดกว่าๆประมาณนี้
อ่า อื
ขั้นแรกคือเกลี่ยหน้ามันก่อนนะครับขั้นที่สองคืออัด
ม นี่ไง อัด
เห็นไหมอัด ตอนนี้แน่นแล้วและแน่นในระดับที่ เรียกว่าเท่ากันทุกแก้วอ่ะ
ทุกแก้ว
ทุกแก้วอ่ะทำ10 แก้ว
ใช่เพราะว่ามันมีระดับปรับให้โอเค
ใช่ ทำ10แก้วแต่ถ้าเรามาใช้ไอ้ตัว นี้นะครับ มันอยู่ที่แรงอัดของเราเพราะฉะนั้น3แก้ว4แก้ว5แก้วไม่เท่ากันแน่นอนไม่เท่ากันแน่นอน
คน อาจจะไม่เท่ากัน แต่ถ้าตัวนี้ เท่าแน่นอน
แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันเท่าแน่เพราะว่ามันมีเลเวลของมันระดับ
ใช่ครับทุกแก้วจะออกมาคุณภาพเท่ากันหมด
อืม
นี่
โอเค
ฝั่งนี้เกลี่ยให้หน้าเรียบฝั่งนี้อัดให้แน่นนะครับปรับนี่อันนี้ค่อนข้างหนักมีน้ำหนักมากหนักหนักจริงๆต้องโดนพี่นุ้ย
อ่าเฮ้ยเดี๋ยว 1,900 บาทเดี๋ยวต้องโดน
ต้องโดน
1,900 บาท
ชุดนี้ 1,900 บาท
อ๋อชุดนี้ 1,900 บาทที่ร้าน J Coffee ใช่ไหมครับ
ทำให้ช็อต
ใช่
J Coffee J Coffee เขามีหน้าร้านไหมพี่เอฟ หรือว่าออนไลน์อย่างเดียว
ไม่มีครับ
ทางเน็ตอย่างเดียว
เป็น คือเขาเป็นคนนำเข้า Flair นี่แหละ
อ๋อ
โอเค
เป็นผู้แทนจำหน่าย
Flair
Flair ในประเทศไทย
Flair เอสเปรสโซ่คืออะไรอ่ะจะเดี๋ยวถ้าคนที่ไม่เคย
ผมใช้90
ได้แล้ว สักพักหนึ่งมั้งเพราะมันเมื่อกี้มันเดือดร้อย
สักพักหนึ่ง
ไม่เป็นไรผมเอามาอุ่น
ถ้างั้น warm ก่อน
warm
ผมเอามา warm
ช่วย
ไซเลนเดอร์
อืม
ลูกสูบ
อืม
Warm นะครับนี่คือการ warm
สาเหตุที่เราต้อง warm เพราะเราอยากให้ลูกสูบมันร้อนเพราะว่าอุณหภูมิมีผลต่อการสกัดกาแฟใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ใช่ครับ
คือถ้าเราไม่ warm อ่ะ เวลาเราเทน้ำร้อนที่ใช้ในการสกัดจริงอ่ะ ไอเนี้ยมันเป็นสแตนเลสมันก็จะดูดความร้อนเข้าไปเพราะว่ามันไม่ร้อน เนี่ยเราจะ warm ให้ลูกสูบมันร้อนกัน
ระหว่างที่ warm อุณหภูมิน้ำตรงนี้ก็ลงไปด้วยก็พอดีกัน
ใช่มันจะพอดีกัน
นะครับ ว่าการทำกาแฟนี่ต้องเรียกว่าการทำแล้วกันนะเรียกว่าจะไม่ว่าจะชงจะต้มจะ drip จะ คุมอะไรก็ตามแต่เนี่ยอุณหภูมิของน้ำนี่สำคัญที่สุดเลย อุณหภูมิของน้ำ
ใช่
อุณหภูมิ
ต่อให้เราจะดิฟ
ร้อนไปก็จะสกัดออกมาเยอะเกินไปอุณหภูมิที่น้อยไปก็จะสกัดไม่ออก
อืม
นะครับ
ตอนนั้นต้องพอดิบพอดี
เดี๋ยวเรามาดู ที่เขาเรียกกันว่าในสายกาแฟเขาเรียกดูเขาแล้วการอัดเอสเปรสโซ่เพชรเอสเปรสโซ่นี่เขาเรียกว่า crema crema จะสวยแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลย ทีเด็ดเลยนะครับ ตัวนี้ที่บอกเป็น
งั้นเดี๋ยว ผม
Flair Pro 2
Flair
งั้นเดี๋ยวผม
Flair Espresso Pro 2 นะครับ เป็นเครื่อง
ให้ดู
ถ้างั้นเดี๋ยวอันนี้ล้างก่อนไหม เดี๋ยวที่ล้าง
ใช้แก้วใสมันจะเห็นชัดว่า
รบกวนหยิบน้ำ
มันจะเห็น crema
โอเค
ในหนึ่งช็อตเอสเปรสโซ่อ่ะจะประกอบด้วย 3 ส่วน บนสุดจะมี crema ตรงกลางเป็น body แล้วก็ล่างสุดจะเป็น heart
เห็นชัดเลย ถ้าใช้แก้วใส
แยกสามส่วน
แยกเป็นเลเวลเลย เป็น layer เป็น layer layer ขึ้นมาเลย
เราจะใช้เอสเปรสโซ่ช็อตเราสกัดออกมา 3 ส่วน แต่ถ้าเป็น ristretto เนี่ยจะมีแค่ crema กับ body เราจะไม่สกัด heart ออกเพราะ heart คือส่วนที่ขม เราจะใช้ ristretto shot ในการทำลาเต้อาร์ต
โอ้เดี๋ยวโอกาสหน้า เที่ยวนี้พี่เอฟไม่ได้เอา
เครื่อง
ตัวเพชรไอ steam นมไม่ได้เอามานะครับคราวหน้ามาดูลาเต้อาร์ตที่แคมป์กันดีกว่า ทีเด็ดเลย
ทริปหน้าทริปหน้า
ทริปหน้าทริปหน้า
จะเทน้ำที่เรา
ที่ warm ไว้
warm ไว้ออกเนี่ยลูกสูบถ้าจับดูจะร้อน
ใช่
เทน้ำทิ้งนะครับ เทน้ำที่ warm ออกจากตัวลูกสูบทิ้ง
หลังจากนั้นปุ๊บเราก็ใส่
ใส่
เนี่ยไอ้ที่เราทำผงกาแฟแล้วนี่ กดปุ๊บพอยกปุ๊บก็จะขึ้นลอยมาเลย
ติดมาเลย
ติดมาเลย
ติดเลยนะครับ ใส่แท่นพร้อมนะครับ
ใส่กรวยก่อนไหมเอฟกรวยข้างล่างใส่ปะ
น้ำน่าจะได้แล้วนะครับ
ไอ้ที่เราใส่กรวยเพราะเราบังคับให้มันรีดออกมา แต่ถ้าเรา temp กาแฟดีอ่ะมันจะไม่พุ่งออกเลย
อ๋อโอเค
มาแล้วก็ใส่น้ำลงไป อันนี้เราไม่เคยมีแล้วนะครับ คลิปการใช้งานตัว Flair Espresso เดี๋ยวมาดู crema กันดีกว่า รอดูดีฝ่า
เดี๋ยวก็ใส่ pressure gauge อันนี้เขาเรียก
ใช่ pressure gauge
pressure gauge ตัววัดแรงดัน
มันจะมีระดับบอกนะครับ ระดับเท่าไหร่ จริงๆ การ press เนี่ย เท่าที่ผมเคยเข้าไปอ่านในอินเทอร์เน็ตนะ มันมีเวลาด้วยนะ
ใช่ครับ
มีเวลาด้วยว่าการเอสเปรสโซ่มันควรจะเหมาะกี่วิ
ใช่
มันถึงก็ช่วงไหนนะครับ ถ้าคนที่แบบลึกๆ จริงๆ อันนี้พี่เอฟเริ่ม
ผมจะ
เอสแล้วนะครับ ลงมาละ
ที่ 3 บาร์เนี่ยครับผมใช้แรงดันที่ 3 บาร์
ไหลลงมาแล้วนะครับ เห็นไหม
3 บาร์ประมาณสัก10 ถึง 15 วิ หลังจากนั้นผมก็จะเพิ่มแรงดันไปที่ 9 บาร์ ถ้าสังเกตจะมี crema ออกมานะครับ ช่วงแรก
มาแล้ว
นี่ตอนนี้ผมใช้แรงดัน 9 บาร์
อืม
สวยมาก สวยกว่าเครื่องอีก
เนี่ยถ้าสังเกตผมจะไม่กดจนน้ำมันหมด เพราะว่า มันจะสกัด over มันจะมีความขมออกมาเยอะเกินไป
สวยกว่าเครื่องไฟฟ้าอีก
ทีนี้ก็จะแบ่งเป็น layer ให้เห็นชัดเจนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สวยงามมากเห็นไหมครับเห็น layer ชัดเจนเลย
ทีนี้
ปล่อยเลยก็ได้เอฟไม่เป็นไรข้างล่าง
นี่ ถ้าเรามาดู ถ้าพี่ดูพี่จะสังเกตพี่มองเห็นเป็น3 layer เป็น3 layer ไหมครับ
สามชั้น
ข้างล่าง
ใช่ใช่
จะ เป็นดำสนิทเลย
ใช่ใช่
ใช่
ข้างล่างเนี่ยเราเรียก heart จะขม
อืม
แล้วตรงกลางถ้าพี่ลองดูนะมันจะเป็น body
อ่า
มันจะออกสีน้ำตาล แล้วบนสุดที่เห็นฟองสีทองเนี่ยคือ crema
อ่า
มันจะมัน
ครับแจ๋ว
ข้นแล้วพอผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งอ่ะ มันจะรวมกันระหว่าง heart กับ body
อ่ะ
แล้วก็ข้างบนก็จะมี crema เหลืออยู่
อ๋อ
เนี่ยคือช็อตหนึ่งช็อตเอสเปรสโซ่จะประกอบด้วย3ส่วน
อืม
crema body heart
โอเค
แจ๋วเลย
แต่เนี้ย
เราก็จะได้ช็อต
ทีเนี้ยคุณจะ mix ลากาอะไร
แต่เนี้ยเราเรียกว่าถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆภาษาคนที่ยังไม่คุ้นเคยกับไอ้พวกการชงกาแฟเราเรียกว่าตัวนี้ว่าสารตั้งต้น
ไอ้หนุ่ยมันจะกินกันใช่ใช่แต่ตั้งต้นใช่
<laughs> สารตั้งต้นเป็นตัวแรกล่ะก็คือคุณจะเอาไปชงอะไรได้หมดเลยตอนนี้
ต้อง
นะครับไอ้ตัวเนี้ย
เมนูกาแฟจะร้อนจะเย็นต้องเริ่มต้นจากเอสเปรสโซ่ช็อต
ใช่ ถูกต้องตัวนี้แหละคือจุดเริ่มต้นนะครับจะเอาไปทำเป็น
คาปูลาเต้
อ๋อ
คาปูลาเต้เมกาโน่
มันใช้น้ำแข็งนี่ไม่ได้
อะไรก็ตามแต่ต้องละเอียดน้ำแข็งละเอียดเดี๋ยวเรา
อ๋อเป็นน้ำแข็งละเอียด
สวยงามนะครับเมื่อกี้นี้ต้องส่องกระแดดจะเห็นจริงๆ
ต้องเป็นน้ำแข็งเล็กๆอันนี้อะไรเอ่ย
ใช่
น้ำส้มครับ
มาแล้วนะครับขั้นตอนคือ
น้ำส้ม น้ำส้มเป็นตะลี
เราลงน้ำส้มก่อนเนาะไอ้คือลงน้ำผลไม้ก่อนแล้วกันอะไรแล้วแต่ชอบนะอะไรก็ได้
แล้วแต่ส้มหนุ่ยจะเอาสับปะรดใช่ไหม
นี่น้ำส้มนะครับ
หนุ่ยชอบสับปะรด
กะ
ใส่
เอาได้เลยนะ
เดี๋ยว
ใส่2 ใน 3ของแก้วเพราะกาแฟจะเป็นแค่1ส่วน
2 ใน 3
มีดขอมีดหน่อยขอมีด
พี่หน่อย
ขอมีดเลยดิ อะไรวะ
จริงๆแล้วพี่เอบอกว่าอัตราส่วนที่เหมาะสมคือ1:2
1 ต่อ 2ครับ
กาแฟ1ส่วนน้ำผลไม้2ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอัตราส่วนที่กำลังดีหรือว่าถ้าใครชอบเข้มกาแฟรสชาติกาแฟมากกว่าก็1:1
สับปะรด
1 ต่อ 1 ได้เลย
ก็ได้ หรือใครชอบ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำ
มากก็
สับปะรด
น้ำสับปะรด
ครับ
ครับเอาละ
นะครับอ่าฮะ
ผมก็จะเท
ครับเทเลยครับพี่เอฟ
อันนี้ตอนเดินขาเดินขึ้นแล้วตอนขาลงคนมาเยอะหนูก็เลยไม่ได้ถ่าย
ดู สวยด้วยเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
ไม่ล้มเลย
พร้อมเสิร์ฟ
เขาเรียก Orange Coffee
แม้แต่นิด เดียว
อันนี้
Passion Fruit Coffee
เพรชนี่ได้2เมนูนะครับวันนี้
ยอด
ขอลองพี่หน่อย
บางคนก็จะมีหลอดคือบางคนชอบแบบดึงขึ้นดึงลงหลอดมันก็จะช่วย
มันก็จะแบบ
ใช่ใช่
ใช่
ได้เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นชั้นเป็นอะไรเงี้ย
ถูก มันมี texture ของมัน
ถ้าบางคนชอบแบบ
ใช่ไหม
balance เลยเขาก็จะคน
อ่า
แล้วแต่วิธีกิน
ผมขอแบบ
ไอ้ครับ
original อย่างนี้ก่อน
เป็นไงครับพี่หนุ่ย
มันไม่กลัวเลยเว้ยมันจะเดิน
อร่อยแปลกๆไม่เคยกินเหมือนกันแบบ
พูดตรงๆเลยนะไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยกินเลย
มันเป็นเมนูตอนเที่ยงที่แบบอากาศร้อนจัดๆแล้วเรากินแล้วเราจะรู้สึกสดชื่น
ใช่ใช่
เพราะมันได้กินทั้งน้ำผลไม้และกาแฟ
แล้วก็กาแฟด้วย
แล้วมันแปลกอย่างคือ มันเข้ากันได้แบบ
มหัศจรรย์
ใช่ใช่
มันอร่อย
อร่อยอร่อย
นายขอลองสับปะรดครับพี่
คุณต้องลองเสาวรสแล้ว
ก็รถเขาขับจอดตรงนี้
พี่หน่อย
นี่ขาขึ้น
พี่หน่อย
จ๋าลูกขา
Orange Coffee
โอ้ไปเข้าน้ำมีกับกุจีแล้ว
อร่อย บอกเลยว่ารสชาติประหลาดประหลาดนะปลาแรมปลาแรมแต่อร่อยแต่พอกินแล้ว มันไม่ถึงกับขนาดว่าเฮ้ยแหวะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ พูดตรงไม่ใช่แบบ
อากาศร้อนๆเรากินพวกเนี้ยมันจะรู้สึก
ชื่นสดชื่นเลย
fresh สดชื่นเลย
ใช่เพราะมันมีคาเฟอีนด้วยไงครับ
ใช่ครับ
แล้วก็
แล้ว
น้ำผลไม้
มันจะชื่นใจ
พี่หน่อยเป็นไงครับ ลองหน่อยลองหน่อยลองแล้ว
มัน
ลองแล้วเขาเรียกว่าอะไร อธิบายหน่อย
ตัวเองไม่เคยกินแต่ว่า พอกินไปแล้ว มันอร่อยดี
ใช่
บอกว่าไงดีอ่ะจะบอกว่ามันอร่อยดีแล้วกัน
มันเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อ
เข้ากัน
ใช่
แปลกนะ
นี่ครั้งแรกเนี่ยที่ได้กิน Orange Coffee
มันจะได้กลิ่น น้ำผลไม้
อ่า
แล้วก็กลิ่นกาแฟผสมกัน แต่เป็นกลิ่นอะไรที่แบบว่า ไม่ได้โดดอะลงตัว
อืม
พอกินเข้าไปแล้วก็สดชื่นค่ะ อร่อย
เยี่ยม
อร่อยใช้ได้
ทีเด็ดทีเด็ด
เมนูนี้นะครับพี่แอฟบอกว่าเหมาะกับช่วงเวลาเที่ยงๆบ่ายๆนะ เวลาอากาศร้อนๆ เวลามาแคมป์แล้ว
สดชื่น
กินเข้าไปแล้วได้สดชื่นเลยนะครับ ไอ้พวกน้ำเหลืองๆผสมโซดาอะไรพวกนั้นเอาไว้ตอนเย็น
พวกพายฟองอะไรเงี้ย
เอาไว้ตอนเย็นโอเค
บางคนอยากได้แบบกลมกล่อมก็จะคนเลย
เนี่ย
เนี่ย
ผมลองคนให้มันแล้วอ่ะเดี๋ยววิโรจน์
แล้วแต่เลยนะครับว่าชอบน้ำอะไรนะ น้ำส้มน้ำองุ่นน้ำคือน้ำผลไม้ทุกน้ำเพราะบอกว่า
อันนี้ใช่ปะเปิดตรงนี้
กาแฟมันก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งนั่นเอง
มันก็เลยเข้ากันได้เพราะมันเป็นเบอร์รี่เหมือนกัน
ใช่
ตระกูลแบบผลไม้
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อมันเข้ากันได้
โอ
ผมเคยได้ยินแล้วล่ะว่าOrange Coffee กันอ่ะเป็นเมนู แต่เพิ่งเคยได้กินครั้งแรกนี่แหละ
แล้วยิ่งพอมันเข้ากันปุ๊บ
ใช่
ฝนจะต
เนี่ยพอพี่เริ่มคนมันปุ๊บ
เออ
โอเค
แต่บางคน
วันนี้
ไล่กินกาแฟข้างบนก่อน
ดูดหลอดบางคน
ดึงขึ้นดึงลงคือบางคนก็มีเทคนิคนะ
อ่า
เสียบหลอดเข้าไป ถ้าอยากกินน้ำปุ๊บกดลงไปดูข้างล่างก่อน
อ่า
อยากกินกาแฟก็
ดึงหลอด
ขึ้นมา เหมือนกินแมคคิอาโต้
ใช่คาราเมลแมคคิอาโต้
แมคคิอาโต้
อยากกินอะไรก่อน เลื่อนหลอดเลื่อนหลอดเอา
แต่พอกินไปสักแป๊บนึงเราอยากให้มันเข้ากันแล้วเราก็หลอด
คนใช่ใช่
โอ้โหวันนี้มาแคมป์แบบ
โอ้ได้ความรู้ได้
เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ใช่เจอกันเองดูโอ้โห
ยอดอ่ะ ดีใจมากเลย
ดีใจมาก ๆ เลยด้วยนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์เอฟมากสำหรับ 2 คลิปในทริปนี้เลยที่ไม่ได้คิดมาก่อนเลยว่าจะน่าจะได้ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราไปทำลาเต้อาร์ตกัน
ใช่ลาเต้
นะครับ วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณอาจารย์เอฟนะครับ ขอบคุณพี่นุ้ยครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
โอ้โหฝน